สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย มาติดตามข่าวการเตรียมการสร้างเมืองตามแนวเส้นทางรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงหรือ TOD กันบ้าง โดยสนข.เปิดเผยว่าประเทศไทยมีพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็น TOD จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สถานี แต่เตรียมการพัฒนาเมืองต้นแบบ TOD จำนวน สาม แห่ง เพื่อต่อยอดผลการศึกษาให้เป็นรูปธรรมอย่างรวดเร็ว คือสถานีรถไฟขอนแก่น สถานีรถไฟอยุธยา และสถานีรถไฟพัทยา เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือสนข.เปิดเผยว่า กรณีที่กระทรวงคมนาคมได้นำแนวคิด Transit Oriented Development หรือ TOD มาดำเนินการควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบราง ภายใต้โครงการศึกษาพัฒนาเมือง กับระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าจากการเพิ่มจำนวนผู้โดยสาร ให้เข้าสู่ระบบรางมากยิ่งขึ้น โดยล่าสุดสนข.ได้ศึกษาจัดทำแผนแม่บทการพัฒนาเมืองกับระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง TOD ภายใต้วิสัยทัศน์ประเทศไทย มีการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีขนส่งมวลชนที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งจากการศึกษาพบว่าประเทศไทยมีพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็น TOD จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สถานี ตามแนวเส้นทางรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูง ซึ่งไม่นับรวมในเขตกรุงเทพมหานครที่มีความหนาแน่นแตกต่างจากสถานีของภูมิภาค โดยแบ่งการพัฒนาได้เป็น ห้า ประเภทตามศักยภาพของพื้นที่และบทบาทของสถานีดังนี้ หนึ่ง สถานีศูนย์ภูมิภาค หก แห่ง เป็นที่ตั้งอยู่ในศูนย์กลางเมืองหลักของแต่ละภาค เป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายการคมนาคมขนส่งผู้โดยสารขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาค สอง สถานีศูนย์กลางเมือง สี่สิบเก้า แห่ง เป็นสถานีที่ตั้งในศูนย์กลางของจังหวัด ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ชุมชนเมือง เป็นศูนย์กลางการเปลี่ยนถ่ายการเดินทางระดับจังหวัด สาม สถานีศูนย์เมืองใหม่ ยี่สิบ แห่ง เป็น TOD ที่มีการพัฒนารอบสถานีที่เกิดขึ้นใหม่ ตามแนวเส้นทางที่มีการก่อสร้างเพิ่มเติม ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการพัฒนาเป็นเมือง สี่ สถานีชุมชน แปดสิบสี่ แห่ง เป็นการพัฒนา TOD บริเวณโดยรอบสถานี ที่เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายศูนย์กลางชุมชนระดับอำเภอเป็นส่วนใหญ่ มีทั้งพื้นที่ที่มีชุมชน และพื้นที่ที่ยังไม่มีการพัฒนามากนัก ห้า สถานีศูนย์แบบพิเศษ สิบแปด แห่ง เป็นสถานีที่เป็นศูนย์กลางการเปลี่ยนถ่ายการเดินทาง ในบริเวณที่มีโครงการพัฒนาเฉพาะอย่าง โดยมี สี่ ประเภทย่อยได้แก่ เมืองชายแดน แปด แห่ง เมืองการบิน สอง แห่ง เมืองท่องเที่ยว หก แห่ง และเมืองการศึกษา สอง แห่ง ทั้งนี้การพัฒนา TOD ไม่อาจสำเร็จได้ด้วยการผลักดันของภาครัฐแต่เพียงลำพัง แต่ความสำเร็จของการพัฒนาต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมของท้องถิ่น ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาชน ที่มีบทบาทหน้าที่ รวมทั้งอำนาจในการริเริ่มร่วมตัดสินใจ และร่วมผลักดันในการพัฒนา TOD ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อท้องถิ่น สนข.จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ และแนวทางการพัฒนา เจ็ด ประการ โดยให้ความสำคัญ และเน้นบทบาทความร่วมมือของท้องถิ่นดังนี้ หนึ่ง กำหนดให้ TOD บรรจุอยู่ในผังการพัฒนาของประเทศในทุกระดับ ทั้งในผังนโยบายระดับชาติ ระดับภาค ระดับจังหวัด ไปจนถึงผังเมืองรวมหรือผังเมืองเฉพาะ สอง รวบรวมที่ดินขนาดใหญ่และต่อเนื่องกับพื้นที่สถานีรถไฟเป้าหมายเพื่อการพัฒนา TOD อย่างเป็นเอกภาพ โดยมุ่งเน้นวิธีการที่อาศัยความร่วมมือจากภาคประชาชน และมุ่งเน้นประโยชน์ของส่วนรวม สาม กำหนดให้ใช้มาตรการทางผังเมืองเชิงสร้างสรรค์ ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและความเหมาะสมของพื้นที่ สี่ จัดตั้งองค์กรขับเคลื่อน TOD ในทุกระดับ จากระดับรัฐบาลจนถึงท้องถิ่น เพื่อบูรณาการความร่วมมือ และมีเอกภาพในการบริหารจัดการของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้า สร้างแรงจูงใจให้กับภาคเอกชน ซึ่งเป็นกำลังหลักในการพัฒนาด้วยการกำหนดนโยบาย และมาตรการส่งเสริมการลงทุนในกิจการต่างๆ หก พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งภายในสถานี เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงระบบราง รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานภายนอกสถานี ที่เอื้ออำนวยต่อการเชื่อมต่อระหว่างสถานี กับย่านพาณิชยกรรม ย่านที่อยู่อาศัย และบริการสาธารณะต่างๆ เจ็ด จัดให้มีกฎหมายรองรับการพัฒนา TOD เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ TOD ทั้งระบบ ทั้งการประยุกต์ใช้กฎหมายที่มีอยู่ ให้สามารถดำเนินการพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว และปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงการพัฒนากฎหมาย TOD ขึ้นใหม่ และในโครงการศึกษานี้ สนข.ยังได้คัดเลือก สาม สถานี ที่มีศักยภาพในการพัฒนาสร้างเมืองต้นแบบ TOD เพื่อต่อยอดผลการศึกษาให้เป็นรูปธรรมอย่างรวดเร็วได้แก่ หนึ่ง สถานีรถไฟขอนแก่น TOD ศูนย์ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีแนวความคิดในการพัฒนาพื้นที่รอบสถานี ให้เป็นศูนย์กลางเมืองขอนแก่นแห่งใหม่ ที่มีการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างผสมผสาน มีการเชื่อมโยงกันระหว่างพื้นที่ชุมชนเดิม และชุมชนใหม่ เพิ่มพื้นที่สำหรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เชื่อมกับสถานีรถไฟความเร็วสูง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง สถานีรถไฟอยุธยา TOD ศูนย์กลางเมืองภาคกลาง โดยมีแนวความคิดในการพัฒนาพื้นที่รอบสถานี ให้สอดคล้องกลมกลืนกันระหว่างความเป็นเมืองเก่ากับความทันสมัย โดยการเชื่อมต่อพื้นที่สถานีความเร็วสูงที่จะเป็นศูนย์กลางเมืองใหม่เข้ากับพื้นที่ชุมชนเมืองเดิม ด้วยสะพานทางเดินข้ามแม่น้ำท่าเรือข้ามฟากและระบบขนส่งมวลชนรองเพิ่มพื้นที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่ที่เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟความเร็วสูงอย่างมีประสิทธิภาพเชื่อมพื้นที่สาธารณะภายในเมืองด้วยโครงข่ายพื้นที่สีเขียวทางจักรยานและทางเท้าและทางยกระดับรักษาสมดุลการอนุรักษ์และพัฒนา สาม สถานีรถไฟพัทยา ศูนย์ภูมิภาคตะวันออกและ อี อี ซี มีแนวคิดในการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟพัทยา ให้เป็นศูนย์กลางความเจริญแห่งใหม่ของพัทยา โดยเชื่อมโยงพื้นที่กับชายทะเลพัทยา ซึ่งเป็นศูนย์กลางความเจริญเดิม เพิ่มพื้นที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่ที่เชื่อมกับสถานีรถไฟความเร็วสูง สนข.ระบุด้วยว่าแผนแม่บทการพัฒนา TOD ฉบับนี้จะเป็นหลักในการพัฒนา TOD ในทุกภูมิภาคของประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรม ช่วยสร้างมิติใหม่ในการพัฒนาเมืองควบคู่กับการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของรัฐให้เกิดความคุ้มค่า ยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน การพัฒนาระบบคมนาคมนอกจากจะทำให้การสัญจรไปมาสะดวกแล้ว ก็ยังเป็นการช่วยสร้างความเจริญให้กับพื้นที่ที่ผ่าน และเป็นการกระจายความเจริญสู่เมืองต่างๆดังนั้นแล้วจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการวางแผน เพื่อให้การพัฒนาเมืองเป็นไปอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะในรูปแบบของการพัฒนา TOD ซึ่งจะทำให้เมืองมีความทันสมัยและดูเป็นระเบียบมากกว่าที่เป็นอยู่ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์รบกวนกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ